โอ้ยร้อน
กินบ่อยแล้ว
มันไม่ร้อนหรอ
ไข่เจียวอันนี้
ร้อนอยู่
เนื้อปูอยู่นี่
มันโอ้มันมี
ไข่เจียวปูค่ะแม่
แล้วทำไม ก็รอมันเย็นดีไม่ต้องรีบเดี๋ยวมือมันพอง
มันได้อยู่
มันเลิศนะคะ
เขามีถุงมืออยู่
ถุงมือมันก็บางมันร้อนจะตาย
ก็วางสีแล้วกันน่ะแกทำไม
ก็อยากกินไง
ดีๆจะเกลียให้
ก็แกะเองได้ไงไม่อยากรบกวน อ๋อกระเด็น
เอากินซะพี่เอ้ยมันจะมาได้กินไง
คุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์การไลฟ์สดนะคะที่หวานฉ่ำเอามากๆกันเลยแหละสำหรับคู่ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็เพื่อนซีนะคะอย่างสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงของเรานะคะแหมต้องบอกเลยว่าคู่นี้นะตอนนี้เองเนี่ยกระแสความจิ้นก็คือมาแรงสุดๆเลยนะคะแฟนคลับต่างก็เชียร์นะคะลุ้นคู่นี้กันแบบฉ่ำๆอีกเหมือนกันค่ะซึ่งก็มีโมเมนต์หลายต่อหลายโมเมนต์ออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่บ่อยครั้งล่าสุดนี้นะคะก็ทำเอาคนดูอย่างเราๆค่ะฟินจิกหมอนกันอีกแล้วคุณผู้ชมคะฟินจิกหมอนยังไงก็คือคู่เพื่อนซีเนี่ยเขาไปออกงานด้วยกันนะคะแล้วก็มีการออกมาไลฟ์สดคุณผู้ชมทีนี้ในระหว่างนั้นนะคะก็กำลังจะรับประทานอาหารนะคะซึ่งก็มีคุณแม่อ้อยค่ะร่วมรับประทานอาหารนะคะบนโต๊ะอาหารกับหนุ่มบิ๊กแล้วก็สาวเบสด้วยแต่ว่าค่ะแต่ช็อตนี้เองเนี่ยหวานยังไงก็คือพวกเธอเขาแกะกุ้งให้กันด้วยเพราะว่ากุ้งเนี่ยก็คือมันร้อนร้อนนะคะสาวเบสเนี่ยก็ถามเพื่อนแล้วว่าเธอแกะได้ไงมันร้อนนะคะหนุ่มบิ๊กเนี่ยก็เลยจัดการให้เลยแกะกุ้งให้สาวเบสกินกันเลยแหละคุณผู้ชมคะช็อตนี้เองเนี่ยก็คือหวานสุดๆนะคะน้ำตาลที่ว่าหวานอาจเจอโมเมนต์นี้ของคู่นี้เข้าไปต้องยอมแพ้กันแล้วแหละนะคะ FC แฟนคลับว่าหรือเปล่าใครคิดแบบดิฉันอันนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปโมเมนต์ความหวานนี้ของเบสกับบิ๊กกันค่ะ
พี่น้อง ต้มอะไรนะเนี่ยบริษัทต้มอะไรนะ
ปลาอะไร
เอาเธอไม่เอาหรอ
ปลาอะไร
ใส่
ปลากระพงน้ำใส
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาเคี่ยวไหม
จะกินกุ้ง
กุ้งมาอย่าง
อย่างเขาบอกว่ารอแป๊บนึง
กุ้งรอแป๊บนึงค่ะ
15 นาทีครับว่า
ปูอร่อยมาก ป้าเกือบไม่มาว่ะ
<laughs> ชอบแม่
แม่ปูแซ่บไหมเนี่ย
อืม
เกือบอะไรนะคะ
เกือบไม่มา คิดอยู่ว่าจะไปไม่ไปไม่ไป
ปกติแม่ไม่ออกบ้านแม่บอก
ใช่
ว้ายแม่
โอ้ย
แม่
ขออนุญาตทอนได้ไหมคะ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่มาแล้วตุ้งแช่
แม่จ้า ขออนุญาตทอนได้ไหมคะ
ทอนได้
ทอนของพ่อนะ
มนบอก
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บขออย่างละนิด
วางไม่พอแล้ว
ทอนนะคะ
จะให้พนักงานแกะให้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ตะเกียบ
แม่มา
แกะให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ตาย จุ่มบอก
อ๋อ แต่ถ้าแกะให้พี่ต้องไปแกะนู่นเหรอ งั้นหนูแกะเองก็ได้ เดี๋ยวหนูกินเลย อ๋อได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ กินตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูแกะเองก็ได้ถ้างั้น
เขาแกะให้ก็สบายนะ
มี activity มี
ทำไม
เขามี
activity เอา
อ๋ออยากได้ feel เหรอ
ไม่ได้อยากได้ feel แต่ถ้าแกะเขาแกะให้เขาต้องเอาไปแกะนู่นไง
มันนานไหมล่ะ
ก็แกะตรงนี้เลย
เอามานี่ก็ได้เอามานี่ก็ได้
เราต้องรอเขาแกะอีกกว่าจะได้กิน
พูดถึงร้านนั้นไหม
จะกินเลยจะกินเลยเออ
เออจะกินเลยไง
ร้านที่เราไปกิน
แทนที่จะบอกว่าถ้าแกะมาแล้วจะได้
ร้านที่เราไปกินสอง
feel แบบว่า
เบสเอาไว้นี่ก่อนก็ได้
อ้าวเราไม่กินด้วยกันเหรอคะ ก็วางไว้ตรงนู้นไหมคะ เราก็หมุน
จำได้ไหม
ม้วนมาก็ได้
ค่อยหมุนไปก็ได้เพราะตรงนี้มันมากสุดละ
ริมเจ้าพระยา
เทหมดเลย
ท่าน้ำนนท์
เปิดพัดลมไหมคะ
ห่อนบอ
ฮอน
ใช่กับห่อนใช่กับห่อนเออ เปิดรถพี่เปิดรถ
เปิด กดลงข้างล่างได้ค่ะ
ยังร้อนอยู่
เพราะว่าแก
มันร้อน มันร้อนอยู่
มีถุงมือนะจ๊ะ
ขอนะฮะ
นี่ค่ะ
ไม่เป็นไรฉันแกะเองได้ฉันแกะกุ้งเก่ง
เบอร์สแกนให้พรีเซนเตอร์
เย็นเลย
วันนี้จะดูแลพรีเซนเตอร์เป็นอย่างดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
มันต้องใช้สองอัน
ขออนุญาตนะคะ
โอ้มันมีสองอันมาอยู่แล้ว
อันนี้นี่ค่ะ
เอา มันกลับมาเป็นครูเนาะถุงมือ
จังหวะน่ะล่ะมันไม่มีอันราคาสันดอก
บริษัทไหนคะให้ถุงมือข้างเดียว
บ่ได้พี่น้องพรีเซนเตอร์เห็นงานหนาเขาต้องวันนี้เด้ ล่าสุดอาจจะโดนไปแจกดาราถือวันนั้นเต็มเลยอ่ะ
วิธีเขาก็น่ารักนะ
เออก็ เราก็ถือให้
ใส่ก็ยังร้อนอยู่ดี
น่ารักมากเลย
เออมันเก็บโอ้ร้อนอยู่ดิแค่เปล่า
รอก่อนไหม
มันร้อนมาก
เอาข้าวออกไปเลิก
โอ้
หัวนี่หัวเอาไหมนี่
ไม่กินหัว
หัว
ฮะ
ฉันไม่กินหัว เธอกินเหรอ
กินหัวอยู่
โอ้ยร้อน
อย่าเป่าแกมันเหยียบทุกวัน นี่นะครับพี่น้อง
ร้อนเกินอ่ะ
เมนูนะครับคืนนี้อุ้ยอะไรเหี่ยสิตรงนี้
ไม่
โอ้ยร้อน
กินบ่อยแล้ว
เจียวกัน
มันไม่ร้อนเหรอ
ไข่เจียวอันนี้มันโอ้มันมี
เนื้อปูอยู่นี่
ไข่เจียวปูค่ะแม่
แล้วทำไม ก็รอมันเย็นดีไม่ต้องรีบเดี๋ยวมือมันพอง
มันได้อยู่
ได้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 
มันมีถุงมืออยู่
ถุงมือมันก็บางมันร้อนจะตาย
ก็วางสีแล้วน่ะแกเราไหม
ก็อยากกินไง
ดีๆจะเกียร์ให้
ก็แกะเองได้ไงไม่อยากรบกวน อ๋อกระเด็น
เอากินซะพี่เอ้ยมันจะไม่ได้กินไง
ขอบคุณค่ะ โอ้ยมีผู้ชายแกะกุ้งให้แล้ว ไม่ร้อนเหรอวะ
วันนี้
มันร้อนมากนะ
นิดหนึ่ง ได้อยู่
เอาดีๆนะไม่ใช่ว่า
ลิกแหลกเอา ลิกแหลกเอา
อร่อย
อยู่แถวนั้นนะอะไรเขียนเนี่ย
รามอินทรา
เราไม่เคยมาเลยใช่ไหม
เฮ้ยเพื่อนผมปะเนี่ย
นาทีคนเซอร์
อันนี้ไว้ทำไมอ่ะไว้อ๋อไว้แกะปู
อุ้ยผมเปื้อนปะเนี่ย
ไม่เปื้อน
พอแล้วเดี๋ยวมือพองรอมันเย็นไปค่อยกินไม่เป็นไรงั้นรอมันเย็นจบ
มันบ่ฮอนหรอก มันได้ใส่แล้ว
ไม่กินแล้วไม่เอา
มันได้ใส่แล้วอีกอันนึงอีกอันนึง
ไม่เอา
อันนี้อร่อยไหม
พาไป
แกะให้ก็กินเหรอ
อร่อยมันหวานมันก็กินเปลือก
20,000 ท่าน
แกะให้ก็กินเหรอวะ
เมื่อกี้เนียน เป็นไร
นี่
ไรอยู่แอปหนึ่งเนาะ
เอาดีๆนะอย่าฝืนนะถ้ามือไม่รับผิดชอบ
มันบอกวันแล้วมันบอกวันแล้วมันได้อยู่
ไม่ฮ้อนอะไรล่ะเนี่ย
มาทางนี้ก็ได้เด้อแกมา
ได้ครับ
แกะให้แม่ด้วยเหรอ
มา
เวอร์มากดูแลดีมาก
แม่ขี้เกียจ
ดูแลพรีเซนเตอร์ตัวเพิ่นปักตะกามว่าในเท่าไหร่คุณอ่ะ
ต้องดูแลนี้ก่อนค่ะ
เราต้องผ่านเขาได้ก่อนเหรอ
แม่พรีเซนเตอร์ก่อนนะ
แกะให้แม่
แม่พรีเซนเตอร์
หลายๆตัวก็ได้นะบอส
โอเคแม่ ผมจะรีบ1 ล้านกระปุกเราก็จะแกะกุ้งตัวนี้เลย
เออ
เออ เดี๋ยวฉันแกะให้เธอดีกว่า
เอ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกะ กุ้งไห่
ปั๊บ
โอ้ยร้อน
กุ้งฉ่ำๆสดๆ
อันนี้คืออะไรยำอะไรยำหอยเหรอ
ยำหอยอันไหนครับ
โอ้ยร้อน
อัน
ยำ
อ่ะ
นู้นหอยแครง
อ่ะหอยแครงแม่
ยำหอย
พอแล้วเธอต้องกินของเธอบ้าง
บอสเดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อนจะไปแล้วเธอจะถอดเดี๋ยวที่คันใส่อะไรเทียมมื่น แต่ว่าหัวมัน
อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่เอาต้องมาทำให้
ดำปอนกุ้ง โอ้ยเนาะ
ดองทอดกุ้ง
เดี๋ยวมาพี่น้อง
โอ้ร้อน
ถามมาหลายผ่านไป มันร้อนจริงๆนะเนี่ย
แล้วเธอไม่ร้อนเหรอ
เขาก็ตัวจับตรงปลายมันเราก็ไม่ต้องไปอันนี้มันดี
ฉันก็จับเหมือนกันก็ยังร้อนเลย
เราจับหัวมันนะ
ก็ต้องเอาหัวออกไง โอ้ บิ๊ก
โอ้ยไม่อย่าแกะดีกว่าวะ เราแกะไม่แบบ แกะแบบ เสียดายของอ่ะ
อย่าเวอร์อย่าเวอร์
ปู
เบสอะแกะกุ้งเก่งค่ะ
หัวมัน มาหมดแล้ว thank you
นี่ครับ แม่พรีเซนเตอร์ต้องกินเยอะๆ
เธอเลิกแกะเอาถุงมือออกแล้วกิน
เอาหมดเลยนะนั่นข้างล่างกระดองนั่น
ต้องมาทำให้ขนาดนี้
กินโลด
ไม่ได้
แล้วกินแต่กุ้งบอกว่ากินอะไรอื่นเลย
กินเดี๋ยวกินแต่ว่าฉันจะแกะให้เธอเท่าที่เธอแกะให้ฉันไม่เอา
กินดิบไหมนี่ เสียงคุณแม่พะนะ
จะแกะคืน
คุณแม่เราบอกออกบานแล้วเจอหรอกคุณแม่เรา
อืม
หัวเยอะมาก หัวเยอะมาก แต่ว่าหัวมันมันนะพี่น้อง
ก็ฉันไม่กิน
เป็นคน
<laughs> ฉันไม่กินหัวไง
ขอบคุณหัวกุ้งนะครับ ขีดที่เราก็เดินทางพี่น้องมือมีงานอยู่ ขอนแก่น